สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยววัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่กันค่ะ พระธาตุช่อแฮเป็นโบราณสถานอายุกว่าพันปี เจดีย์มีสีทองอร่ามทรงแปดเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง บุด้วยทองดอกบวบ เป็นศิลปะแบบเชียงแสน ซึ่งภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ และพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้า ตามคติความเชื่อของชาวล้านนาโบราณ พระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนปีขาน หรือปีเสือ กล่าวกันว่าคนที่เกิดปีขานเมื่อมาไหว้พระธาตุช่อแฮ ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่สูงล้นค่ะ ซึ่งหากสถานการณ์เป็นปกติในทุกๆปีจังหวัดแพร่จะจัดประเพณีสำคัญ คือไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่ แห่ตุงหลวง ช่วงวันขึ้นเก้าค่ำถึงวันที่สิบห้าค่ำเดือนสี่ หรือเดือนหกเหนือ ซึ่งตรงกับประมาณปลายเดือนกุมภาถึงต้นเดือนมีนาคมค่ะ ซึ่งก็จะมีพุทธศาสนิกชนจากทุกสารทิศเดินทางมานมัสการพระธาตุช่อแฮด้วยความเชื่อที่ว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าว พระบรมสารีริกธาตุจะแสดงปาฏิหาริย์แผ่บารมีที่เป็นสิริมงคลค่ะ นอกจากองค์พระธาตุช่อแฮแล้วภายในวัดพระธาตุช่อแฮก็ยังมีสิ่งน่าสนใจอื่นๆให้ชมอีกนะคะ เช่น หลวงพ่อช่อแฮหรือพระเจ้าช่อแฮ เป็นองค์พระประธานเก่าแก่อายุหลายร้อยปี ศิลปะล้านนาเชียงแสนสุโขทัย ที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหลังจากสร้างองค์พระธาตุนั่นเอง การเดินทางมายังวัดแห่งนี้นอกจากจะอิ่มบุญอิ่มใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อแล้ว ก็ยังเสมือนได้มาพักผ่อนหย่อนใจกับความร่มรื่นและบรรยากาศภูมิทัศน์อันงดงามของโบราณสถานสำคัญคู่เมืองแพร่อีกด้วยนะคะ หลังจากอิ่มบุญกันแล้ว เราก็พาทุกท่านมาเช็คอินที่ร้านคาเฟ่ชื่อดังของจังหวัดแพร่ ร้านนี้เขาตกแต่งได้น่ารักมากๆ แถมมีเบเกอรี่แบบโฮมเมดให้เราได้ชิมกันอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าขนมของเขาเด็ดจริงๆค่ะ พวกเราถึงกับต้องซื้อกลับบ้านกันคนละหลายชิ้นกันเลย หากใครมีเวลามาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ ก็อย่าลืมมาเช็คอินที่ร้านนี้กันด้วยนะคะ ลืมบอกชื่อไปค่ะ ร้านเขาชื่อว่าร้านอภินะคะ ตามหาได้ไม่ยากค่ะ ในช่วงเย็นนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปทานอาหารกันที่ร้านร่มไม้ใหญ่ค่ะ ร้านนี้บรรยากาศร่มรื่นสบายตามากๆ แถมโซนนิ่งนะคะ ก็มีให้เลือกหลายโซน ทั้งในโซน outdoor หรือใครที่มาสังสรรค์กันเป็นกลุ่ม อยากเลือกเป็นที่นั่งแบบห้องมิดชิด มีคาราโอเกะก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ อาหารรสชาติอร่อย แถมมีดนตรีสดให้ฟังกันอีกด้วยนะคะ ช่วงที่ก่อนดนตรีสดจะขึ้นนะคะ เขาก็จะมีเป็นเพลงสากล เพลงแจ๊สให้ฟัง ซึ่งขอบอกได้เลยว่า ทานอาหารเคล้ากับเสียงเพลง และบรรยากาศชิลๆแบบนี้ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่มีเวลาไม่มาก ก็สามารถที่จะมาเที่ยวจังหวัดแพร่แบบ one day trip ก็ได้นะคะ สำหรับครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เภสัชปอยด้วยค่ะ